ขณะที่สถานีวิทยุกระจายเสียง 921 สำนักงานพัฒนาภาค 5 หน่วยบัญชาการฐานพัฒนาค่ะได้จัดกำลังพลจิตอาสา 904 และจิตอาสาพัฒนาของหน่วย ไปบูรณาการร่วมกับส่วนราชการนักเรียนอาสาสมัครกาชาดโรงเรียนหล่มสักวิทยาคม และประชาชนในพื้นที่อำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์สนับสนุนเหล่ากาชาดจังหวัดเพชรบูรณ์ในการจัดเตรียมและก็บรรจุถุงยางชีพจำนวน 2,053 ชุดประกอบด้วยสิ่งของเครื่องใช้ที่จำเป็นนะคะเครื่องอุปโภคบริโภคและยาสามัญประจำบ้าน การจัดทำถุงยางชีพครั้งนี้มีขึ้นเพื่อนำไปมอบให้กับประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากเหตุน้ำท่วมซ้ำซากในพื้นที่อำเภอหล่มสักซึ่งเกิดขึ้นแล้วถึง 4 รอบนะคะส่งผลให้พี่น้องประชาชน 6,800 ครัวเรือนใน 13 ตำบล 67 หมู่บ้านเนี่ยต้องเผชิญกับความเดือดร้อนอย่างกว้างขวางและยากลำบากจริงๆกิจกรรมดังกล่าวก็สะท้อนถึงความร่วมแรงร่วมใจค่ะของทุกภาคส่วนที่ไม่เพียงมุ่งเน้นการช่วยเหลือด้านสิ่งของจำเป็นแต่ยังเป็นการส่งต่อกำลังใจให้กับผู้ประสบภัยให้สามารถก้าวผ่านวิกฤตไปได้อย่างเข้มแข็งและมั่นใจค่ะ